มาแล้วครับแม่เครื่องบดสับที่แม่อยากได้ใช่ไหม มาแล้วแม่จ๋าเครื่องบดหมูที่แม่อยากได้บดสับหมูขนาดใหญ่มีหกลิตรแล้วก็สิบสองลิตรเลยนะแม่จ๋ามาแล้วแม่จ๋าเครื่องบดหมูที่แม่อยากได้บดสับหมูขนาดใหญ่มีหกลิตรแล้วก็สิบสองลิตรเลยนะครับแม่จ๋า
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิป unbox จากร้านมงคลไฟฟ้านะครับแล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะครับสดใสร่าเริงกันเลยนะฮะมาแล้วครับเครื่องบดสับที่แม่ๆหลายท่านบอกว่าโม ขายหกลิตรเนี่ยแม่ก็ว่ามันยังไม่พอนะมีแบบใหญ่กว่านี้ไหมเพราะว่าจะเอาไปใช้งานอย่างที่อย่างว่านะฮะเชิงพาณิชย์เนี่ยพอหกลิตรเข้าไปนะครับดีกว่าใช้พวกสองลิตรอยู่แล้วที่เป็นพวกพลาสติกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะมาหกลิตรโอเคแล้วแต่มันยังไม่สุดน่ะคือแบบต้องใช้ปริมาณมากๆจริงๆนี่เลยครับเราจัดมาให้แล้วนะครับเป็นไซส์ double ขึ้นมาเลยก็คือสิบสองลิตรนะครับกำลังไฟนะครับของตัวมอเตอร์มาที่ สองพันแปดร้อย วัตต์นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยรับรองว่าใครที่เคยใช้หกลิตรมาก่อนนะฮะและแบบว่ามันยังตัดอยู่อะใช้งานหนักเกินไปนะครับ หรือว่าถังมันยังเล็กไปเนี่ยตัวนี้คือจบแล้วคือ unlimit แล้วตัวนี้คือไซส์ใหญ่ที่สุดแล้วในบรรดาที่เป็นกลุ่มเครื่องบดในรูปทรงลักษณะอย่างนี้นะครับ สิบสอง ลิตร สองพันแปดร้อย วัตต์มาแล้วครับวันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาให้ฟังเสียงนะครับ นะแล้วก็ดูวิธีตอนที่เราใช้งานจริงๆกันว่าด้วยพลังของสองเครื่องบดเนี้ยจริงๆมันก็แรงมากแล้วนะหกลิตร หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยถ้าใครที่ใช้งานในครัวเรือนเนี่ยก็เหลือๆแล้วล่ะแต่ว่าอย่างที่ว่าอย่างที่บอกนะครับก็คือถ้าเป็นเชิงพาณิชย์แบบสุดๆจริงๆ ครบจบเลยก็คือตัวเดียวไม่ต้องซื้อตัวหกลิตรไปหลายๆตัวก็จบที่สิบสองลิตรนั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวอันดับแรกนะครับจะเปิด เสียง เดี๋ยวก่อนสิก่อนที่จะเทสเครื่องเดี๋ยวเราให้ดูตัวเปรียบเทียบขนาดกันก่อนดีกว่าว่า ตัวมอเตอร์ ตัวใบมีดนะครับลักษณะโถด้านในเนี่ย นะครับเป็นยังไงบ้างอันนี้คือเป็นลักษณะตัวหัวมอเตอร์นะครับ ตัวสีดำเล็กๆนี่ก็คือหกลิตรเนาะส่วนตัวใหญ่นี่ก็คือสิบสองลิตร นะครับเอาง่ายๆว่าแค่ตัวมอเตอร์เนี่ยก็หนักไปแล้วสามกิโลนะครับ นี่นะฮะแกนเป็นเหล็กกล้าเหมือนกันนะครับอย่างดีเลยนะครับตรงนี้ นะต่อไปเป็นถังนะครับถังตัวนี้เป็นสแตนเลสเหมือนกันอ่ะเทียบไซส์นะครับแต่มีกิมมิคอยู่ที่ว่าหกลิตรเนี่ยมันจะมีเวลาที่เราถอดเอาฝาออกใช่ไหมครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกตรงนี้นะครับทำให้เวลาถอดฝาออกมาเนี่ย มันค่อนข้างยากแล้วก็แตกหักง่ายนะครับอันนี้จำหน่ายไป เป็นหลักพันตัวแล้วนะครับเราก็มี feedback กลับมาบอกเฮ้ยถ้าเกิดจะทำรุ่นใหญ่อะหาแบบที่ฝามันเปิดออกง่ายๆได้ไหมเวลาที่ยกมอเตอร์มาแล้วอะสามารถที่จะแบบว่าเปิดเอาตัวฝาเนี่ยออกมาได้เลยก็นี่เลยครับนี่ฮะอันนี้ยกออกมาได้เลยนะครับสิบสองลิตรนี่คือสะดวกมากหกลิตรเนี่ยมันจะแบบเหมือนประมาณว่า safety กันอาหารกระเด็นออกมานิดนึงเยอะนิดนึงแต่จริงๆกันเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับอันนี้ผมลองใช้งานทดสอบกันแล้วนะครับอ่ะอันนี้ให้ดูตัวโถด้านในนะครับเห็นไหมฮะชุดใบมีดไซส์กระดูกกันคนละเบอร์เลยถ้าเทียบเขาเรียกอะไรนะสับนักมวยใช่ไหมกระดูกคนละเบอร์เลยนะครับตัวนี้จะเป็นไซส์หกลิตรใบมีดเนี่ยจะหนาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับทั้งสี่ใบแต่พออัปเกรดมาเป็นตัวที่เป็นไซส์สิบสองลิตรเนี่ยใบมีดเขาจะอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับถ้าเอาตัวเขาเรียกสเกลมาจับดูเนี่ยตัวใบมีดหนาแล้วก็ขนาดคุณผู้ชมดูสิคือมันยาวใหญ่กว่ากันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะเอาไปใช้งานแบบว่าหนักๆกว่าเดิมบดหมูที่แบบว่าโอเคหกลิตรเนี่ยมันจุหมูเนี่ยอย่างน้อยได้ สามสี่ โลได้อยู่แล้วตัวนี้จุไปเลย ห้าหก โลนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยตัวเนื้อหมูที่เราสั่งมาเนี่ยเรามาสองโลก่อนนะครับเพราะ <laughs> ตอนนี้หมูแพงมากนะครับก็ถ้าเกิดเราซื้อหกโลนี่กำไรจะไม่เหลือนะฮะหมดไปกับค่าชุดกับค่าตัวของที่มาปั่นนะครับ <laughs> นี่นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นยางนะครับที่รองนะครับแล้วก็เห็นไหมด้านใต้ก็จะเป็นน็อตยึดตัวแกนอย่างดีเลยนะครับน่าทีนี้เราก็จะใส่คืนเข้าไปนะครับตรงนี้โถเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่อยู่แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องที่จะเป็นสนิมน้องหนิมไม่ถามหาแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองเครื่องเปล่าๆแล้วกันนะครับว่าเอ๊ะเครื่องเปล่าๆเนี่ยนะครับความดังของเครื่องใช่ไหมหลายคนอาจจะอยากฟังว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้างวะอ่ะโอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงเครื่องเปล่าๆยังไม่มีอะไรเข้าไปบดปั่นมาฟังเสียงพลังของมอเตอร์กันนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าหลายท่านก็คงเห็นแล้วว่าตัว หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยคลิปก่อนหน้านี้คือมันแรงอยู่แล้วนะครับ หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยมันแรงกว่าพวกที่แบบเราใช้กันพลาสติกป้องแป้งธรรมดาตัวละสองร้อยวัตต์อะอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้ฟังย้ำย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ speed เบอร์หนึ่งนะอันนี้คือพลังเสียงของตัวเครื่องบดหกลิตร หนึ่งพัน วัตต์นะครับต่อไปก็จะเป็นตัวไซส์ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยกำลังไฟอยู่ที่ สองพันแปดร้อย วัตต์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแม่จริงๆนี่มันน่าจะเตรียมปลั๊กพ่วงมาให้ดีกว่านี้นะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราลองเบอร์หนึ่งนะครับลองดูนะ คือ แค่เบอร์หนึ่งเนี่ยก็สะท้านแล้วนะ เพราะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราดูเบอร์สองกันนะครับ แนะนำว่า ต้องจับให้มั่นเลยนะครับ เมื่อกี้เนี้ยถ้าไม่จับออกแรงกดเนี่ยมันเยื่อนเลยนะฮะขนาดมีตัวยางรอง เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ สองพันแปดร้อย วัตต์กำลังมันเยอะกว่า สาม เท่านะครับ กับโถขนาด double ขึ้นมาเนี่ยเหลือๆนะครับ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาบดใช้งานจริงกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็หยิบออกมาก่อนเลยนะครับ หนักมากนะครับ หนักมากตัวนี้ นะครับ ขออนุญาตเอาเข้ามา ใกล้ๆนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะฮะจะได้เสียบปลั๊กกันแบบง่ายๆ นะครับ เนื้อหมูนี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ อันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะครับ สดๆวันนี้เลยก็คือสอง สองกิโลนะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดแปดนะครับ สามร้อยกว่าบาทนะฮะ นี่ครับ เปิดฝาง่ายได้นะครับ ใบมีดนะฮะ ใหญ่ปลาล่ำปลาเหลือระวังบาดนิ้วนะ เวลาล้างเนี่ย ถ้าเกิดบาดทีนี่ งานหยาบแน่ๆ นี่นะ เนื้อหมู ดูดิ ปั้นใหญ่อย่างนี้ผมผมไม่นี่เลยนะ ผมไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่หั่นเลย ผมใส่อย่างนี้เลย นะครับ เนี่ยสามชิ้นนะคุณ นะครับ จริงๆอ่ะมันใส่ได้ ปริมาณที่ มากกว่านี้อยู่แล้วนะครับเจ้าตัวเครื่องเนี้ยนะครับอ่ะให้ดู เนี่ยมันแค่หนึ่ง หนึ่งในสามของตัวขนาดโถเอง นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยหนึ่งในสามเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เต็มที่เลยนะหกโลนะครับ เครื่องนี้ นะฮะ หลายคนถามว่า เอ๊ะ มันจะซื้ออันใหญ่ไปบดทำอะไรกัน ก็อย่างว่าแหละ เชิงพาณิชย์ ลูกค้าไปทำลูกชิ้น ทำเครื่องแกงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ นะฮะ สิบสอง ลิตรไปเลย ถ้าหกลิตรแล้วยังน็อก ยังน็อกอยู่ ยังตัดอยู่นะครับ อ่านะฮะ แล้วก็จะใส่ตัวนี้ให้เข้าที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เสียบปลั๊กครับ ก็หลังจากนี้นะครับ เวลาสนุกได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ จับตาดูให้ดีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ แนะนำมือนึงเนี่ยกดที่เครื่องอีกมือนึงกด ด้านบนจริงๆแนะนำให้ยืนนะครับ แต่เนี่ยเรา เรานั่งนะ จะพยายามกดนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นเบอร์หนึ่งก่อนละกันนะครับ ก็คือหั่นให้มันละเอียดนิดนึงก่อนนะครับ นี่ฮะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูประมาณแค่ สิบวิอ่ะ เป็นไงครับ ก็ เป็นชิ้นๆแล้วนะ นี่นะครับ บดแค่ประมาณสิบวิเนาะ ก็คือสับไก่อันนี้เอาไปทำหมูทอดกระเทียม อ่า สับหมูเนี่ย เอาไปทำหมูทอดกระเทียมได้แล้ว นะ แต่ถ้าใครที่ต้องการบดให้ละเอียดกว่านี้ เดี๋ยวเรามาต่อเบอร์สองกัน นะครับ นี่ฮะ จะสังเกตว่า สองกิโลเนี่ย เนื้อหมูเนี่ยมันอยู่แค่ก้นๆโถเองนะครับ หนึ่งในสามของปริมาณโถที่จุได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น เต็มโถซัดไปเลยครับ หกโลได้ หรือถ้าใครจะปราณีน้องหน่อยก็ สักห้ากิโลฮะ กำลังดียังได้มีพื้นที่สำหรับ พริกของพริกตัวอาหารได้นะครับ โอเคนะ เราจะ อันเบอร์หนึ่งอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เบอร์สองเลยนะฮะ นี่นะครับ ผ่านไป สามสิบ วินะครับ สามสิบ วินาทีนี่ฮะ เนื้อหมูนะครับ สังเกตนะครับ เมื่อกี้นี้ texture คือจะเป็นชิ้นๆนะครับ อันนี้นี่คือแบบ ละเอียดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต อุ๊ย เกือบ เกือบ นะฮะ ขออนุญาตนะครับ เทเอามาให้ทุกท่านได้ชมกัน นะครับ นี่นะฮะ ก็ ยังไม่หมดนะครับ เหลืออยู่เต็มโถเลยนะฮะ แต่ขออนุญาตเอามาให้ดู ตัว texture ที่น้องเขาสามารถ ไม่ใช่น้องสิ <laughs> ถ้าน้องต้องตัวเล็กๆ อันนี้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ สิบสอง ลิตรนะครับ ทำได้นี่นะครับ คือเนียนเลยอะ ละเอียดเลย ซุยเลยนะครับ ใครที่จะเอาไปทำมาหมูดงหมูเด้ง ลูกชิ้นนะครับ แนะนำเลยตัวนี้นะครับ สิบสอง ลิตรนะฮะ นะครับ บอกเลยว่า สะใจนะครับแน่นอนสำหรับ เจ้าตัวเครื่อง รุ่น สิบสอง ลิตรตัวนี้นะครับ โอเคครับก็ใครที่สนใจนะครับตัวบดสับนะครับรุ่นใหญ่ สิบสอง ลิตรนะฮะก็ ถ้าสนใจนะครับ ราคาสนนอยู่ที่ตอนนี้ก็คือ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรวมจัดส่งด้วยนะครับแต่ถ้าบอกว่าโอ้ย สิบสอง ลิตรเนี่ย น่าสนใจแหละแต่ว่าใช้งานได้แบบว่า ไม่ได้ ต้องการเยอะอะไรขนาดนั้นเอา สิบสอง ลิตรก็พอ สิบสอง ลิตรเนี่ยเราขายกันแบบว่ามั่นใจแล้วว่า โอเคเลยนะครับขายดีมากนะฮะก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าใคร อยากจะไปสุดที่ สิบสอง ลิตรก็ ยินดีนะครับมีพร้อมจำหน่ายเลยนะฮะก็สั่งซื้อได้เลยนะครับทาง Shopee นะครับ ศรีวิลัยวาณิชย์ตอนนี้เรามาเป็นเปลี่ยนจากชื่อร้านมงคลไฟฟ้าร้าน ที เค เนี่ยมาใช้ชื่อบริษัทละเป็นชื่อบริษัทศรีวิลัยวาณิชย์ประเทศไทยนะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปเรือคอนเทนเนอร์ นะฮะสีแดงๆนะครับ เอส วี เอ็น นะครับศรีวิลัยวาณิชย์ ก็สั่งซื้อได้เลยจะส่งเร็วภายในสามวันนะครับได้รับของเลยนะฮะ ตอนได้รับอาจจะตกใจนิดนึงเพราะกล่องนี้มันใหญ่มากเลยใหญ่กว่านี้อีกนะครับใหญ่มากนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยเราก็จะมีช่องทางมีคลิปมีสินค้ามา unbox ให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับสนใจโทรสั่งซื้อนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า สาม ห้า วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ